เดี๋ยวเสร็จก็
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอก
อื่นก็ ว่างคอตอนเช้าเลย ตอนว่างคอมื้อก็ว่างคอไม่ตอนเช้าแล้วก็
มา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 
ที่ตอนแรกที่เดียวมาเดียวเลย เออ
ใช้เสียมเบิดละบ่
ครับลุงครับผม ครับครับครับ
ใช้แล้ว
นั่นละ อันนี้จบหน่อยก็ได้บอกนี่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 
ปวดเอว
โค้งมันเบา โอ้ นี่นี่ไม่ติด
เฮ้ยข่อย
เดี๋ยวมันแซ่บหมด
หากลับมาอันนั้นหากลับไปเอาของมา
จักเม็ดคุณลงจักเส้น
ไหน
ว่าจะตัน
ทุบไปก่อนแม่บุญถิน
มันต่ำหรอกมันดินมันต่ำ
ทุบไปก่อน
มันจะเสียดินเข้ามาข้างในนะ
เดี๋ยวเราค่อยมาซ้อ ครับผม ทุบไปก่อน เราค่อยมาขยายเนาะเอา
น้ำแดง โอ้น้ำมาใส่ให้เนาะดินมันแข็ง
โอ้ยสองนาทีสามนาที
แข็งบ่ เอาน้ำบ่
ได้อยู่พี่
เนาะ เรื่องสุดท้าย ว่าน้ำดินเลยดินมันแข็ง กรอบเสียงตีมือตึงๆอยู่
เอา อีกสามนาทีเดี๋ยวผมลงงาน
รับไม่ได้ถอยหลังบ่
ว่าแล้วลงคลิปอยู่นั่นแหละ
โอ้ลงคลิป
<laughs> โอ้มีไฟไฟเนาะ
บัวเขาจะเป็นนั่นไหม จะตอบสัญญาณนะ
เข้าตาเนาะ
ว่าเออให้มันซึมแป๊บเดียว พอดีมันอ่อนก่อน
เอาน้ำใส่ไหลเอามือจกเอาก็ได้หรอกบัด
นะ บัว โอ้ยมันมีน้ำ ขโมยน้ำสร้างปูนปั้นกินก็บ่
เอาน้ำก็ได้ดอก
ขโมยน้ำปูนปั้น
เอาน้ำกิน
น้ำปูนกิน ไปขโมยน้ำปูน
น้ำโคกไปเอาอยู่บ้านเด้
เข้าฝา อ่ะ แป๊บนึง
แล้วเบิ่งอยู่แล้วเบิ่งอยู่ เห็นอยู่
นี่นะ เอฟ ซี ทางบ้าน ใกล้แล้วใกล้แล้ว ซ้ออีกสักหน่อย อ่า โอ้ มันยังสีซ้ออีกครับต้องพุทให้มันได้ร่องก่อน ต้องใช้ต้องใช้ขอบคานใหญ่ มันไม่ขยาย มันเป็นร่องแล้วมันก็ขุดง่าย
ไม่ต้องมาลึกมากนะ
น่าจะประมาณนี้แหล้วเนาะ
เดี๋ยวให้มันดูกัน ทำนี่ได้บ่ทำนี่นะ นี่บ่ลึกกดบ่
มันยังลึกดิ
ได้แล้วก่อน
แต่ว่ามันเหนื่อยแต่เขาแต่งอีกเทียนึงคุย
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะแต่งอีกเทียนึง
ประมาณนี้เนาะ
แม่น ตั้งแต่งลองเอา
อ่าเดี๋ยวนะครับ
ชื่นใจ
พักหายเหนื่อยก่อนนะ ขอบคุณสำหรับที่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ นะครับ ผมว่าจะรอต่อจากเขานะครับ
โอ้ย
ก็เสร็จแล้วนะครับ
ยัง
เอ้ายังไม่แล้วบ่
โค้งโค้งอยู่น่ะมันบ่ทันตรง
นึกว่าแล้วแล้ว
ยังยัง
โอ้
เหลือเก็บขอบ
นะครับ แล้วเก็บเก็บอุปกรณ์ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเก็บให้
อ่ะ ไม่ไม่ไม่ รอเมฆเก็บ
ยัง ยังไม่ตรงอยู่
เออมันไม่ตรง
โอเคเดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนึงนะครับ
ให้เมฆเก็บให้มันตรง
มันยังเอียงเอียงอยู่
เอาให้สุด
อืมพามาดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ
ขุดหินแห่ไม่ใช่งานเล่นๆ
<laughs> เดี๋ยวมาดู
อัปเดตการทำห้องน้ำนะคะ
น้องเมฆต่อ
อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะ
เป็นยังไงมันอยู่ในห่มอะ
เอฟ ซี ทางบ้านก็
นี่ต้องอยู่นี่เมฆ
ติดตามนะคะความ
ตั้งแล้วก็กดกล้องไปทั้งพุ่นเอาครับ
คืบหน้าอัปเดตนะคะว่า ไปถึงไหนอะไรยังไงนะคะหลังจากที่ก่อ
อืมฮ้อน
แหะ
อิฐเสร็จคร่าวๆ
เห็นบ่เห็นอยู่
ได้อยู่ดอก
นะคะ
เออ
ฉาบนะคะ เนี่ยค่ะลุงพลก็ ทำงานนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆ
ยังไงบ้าง
เฮ็ดให้มันงามๆหั่นนะ
เฮ็ดให้มันงาม
มันบ่งามเฮ็ด <laughs>
โอ้เขี่ยดิน
มาแล้วมาแล้ว
เห็นบอกมาข้าวเดียวแล้วเลยนี่
แล้วเราบอก
<laughs>
ฝีมือบ่
มาปุ๊บแล้วปั๊บ
ฝีมือฝีมือ โอ้ยแค่ขุดนี่มันฮ้อนอยู่นี่ ยังบ่แล้วอยู่นี่
เดี๋ยวเราไปจกช่วยนะฮะ
เอาไปจกช่อยแล้วเนาะจ้ะ
อ่าช่วยกัน
งานนี้ต้องจกช่วยกัน
โอ้ไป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 
ต้องจกช่วยกัน
ให้โอ้
บังไหมแม่
บ่ดอก
แน่ใจนะ
บังกระเบื้องโอ้หั่นละ
ถ้ามีถุงมือใส่ถุงมือด้วยนะ เดี๋ยวมือด้านนะคะ
ให้มันด้านโลด
โอ้มือผมด้านเรียบร้อยเลย
อ่า
ปูนเสียมนั่น
ไป
มา
อันนี้
บ่ต้อง
ค่ะปิดท้ายนะคะ เรามี
มันเสร็จเพราะผมนี่เห็นไหมเนี่ย
หนุ่มหล่อสองหนุ่มนะคะ มาช่วยนะคะ
เราก็ไปดูหนุ่ม
แขนข้างขวาใช้งานไม่ค่อยได้เต็มร้อยทุกคน
หนุ่มหนุ่ม โอ้
แขนหลุด
นี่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 
เมื่อวานต่อปูนต่อบล็อกอ่ะ
สองหนุ่มมาแล้ว อืม
โอ้ยคืองามเดี๋ยววะ
ลึกนะบ่ลึกปานใดก็ได้ แต่ว่ามันบอกท่านกว้างนั่น
ว่าเก็บขอบไปสินี่พอดีบ่นี่
<laughs> พอดีอยู่แต่ว่าหุ่น มันยังบ่เชิงเออนั่นละ
อ๋อไอ้นั่นไว้ให้เป็นหน้าที่ของเขา
นี่
อืมนั่นแหละเอาขึ้นซ้ำนี่ก็ ลงได้แล้วล่ะ มันมันห้อมอยู่มันบ่ทันกว้างอยู่
อะไรคือมันหอม
อืม
มันหอมคืออะไร
มันห้อมคือมันแคบ
อ๋อ
<laughs> ภาษาบ้านเฮาว่ามันห้อม ต้องเอากว้างขึ้นจักหน่อย อืมนี่ละ เฮ็ดตอนแดดมันก็ฮ้อน
เขาบอกว่าแสงแดดให้วิตามินดีเลย
บ่
ช่วง
<laughs>
ช่วงเช้าก็คือถึงสิบโมงจะได้วิตามินดีจากแสงแดด
อืม
หลังจากนั้นไปก็กลายเป็น ยู วี แล้ว
กลายเป็นวิตามินแซด
เออ
นะแล้วก็จะได้อีกช่วงหนึ่งก็ประมาณ
<laughs>
สามโมงขึ้นไปนะฮะ
อืม นี่นะคะ สองหนุ่มนะคะ
แดดนี้จะทำให้ไม่ดำ
สองหนุ่มประชันกัน ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee เนาะ ที พี Skin ที พีโกโก้น้องใหม่
เดี๋ยวเราเข้าซ่อม